สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนาะก็มาเจอกันบรรยากาศแบบนี้ลมแรงๆแบบนี้เนาะก็มาทำคลิปเปิดกล่องอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมาแค่2กล่องนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะคะว่าใน2กล่องนี้นะคะมีพระอะไรบ้างนะคะซึ่งเดียเองเนี่ยก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าเป็นพระอะไรนะก็เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะไปจ้าก็นะคะยังไงเบียร์ก็ขอฝากพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะที่ดูคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่ช่องธยากรพระเครื่องเนี่ยเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เบียร์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะอ่ะ มาแล้วนะคะวันนี้ใช้กรรไกรเล็กแล้วนะทุกคน มาดูซิว่ากล่องนี้คืออะไรนี่คือเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเลยนะคะ แล้วนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่บอกว่ามีพระนะคะเป็นพระของวัดบวรหรือว่าของวัดอะไรก็ได้เนาะลองส่งรูปมาให้เบียร์ดูก่อนก็ได้นะคะเบียร์ก็ มีรับเช่านะคะ ยิ่งถ้าเป็นแบบพระไพรีพินาศของวัดบวรอะไรอย่างนี้นะคะก็ส่งรูปมาดูได้นะคะเผื่อใครอยากจะ ปล่อยนะคะ ดูซิองค์นี้คืออะไร อ่ะยังไม่หมด มาแล้วอ๋อนี่เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเบนจะซูมให้ดูเนาะอันนี้นะคะเป็นเหรียญไพรีพินาศห้าเหลี่ยมนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญไพรีพินาศรุ่นเขาค้อนะคะปี20นะคะนี่คือหายากมากนะคะทุกคน หน้าหลังนะคะอันนี้เป็นรุ่นเขาค้อนะคะเดี๋ยวจะใส่ประวัติให้อีกทีเนาะ2520นะคะเหรียญรุ่นนี้บอกไว้เลยว่าหายากมากนะคะทุกคนแล้วนี่คือผิวเดิมๆเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะประมาณนี้เลยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเบียร์จะทำเป็นคลิปแยกให้นะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะประวัติความเป็นมาเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เลยจ้าต่อไปนะคะเป็นกล่องใหญ่นี่เลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรนะคะ อันนี้มีติดสติกเกอร์ว่าระวังแตกด้วย อะไรเนี่ย ยิ่งกว่าเปิดกล่องสุ่มนะคะก็ลุ้นเนี่ยแหละค่ะเปิดกล่องพระนี่แหละเนาะบางทีก็กลัวพระแตกกลัว อะไรบ้างอย่างนี้เนาะลุ้นยิ่งกว่าเปิดกล่องสุ่มอีกนะทุกคน โอ้ เปิดออกมาเจอพระเลย อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวลองเปิดดูนะว่าข้างในเป็นอะไรเนาะทุกคน เป็นพระกิ่งไพรีพินาศนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประมาณปี35มั้งอันเนี้ยไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวไปซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นกริ่งเพลีปี35นะคะ รุ่นนี้นะคะเบียร์มีเป็นชุดด้วยนะคะ จะเป็นชุด3เนื้อนะคะด้านหน้าด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นกิ่งเพลีพินาศที่พิธีใหญ่มากนะคะ แล้วใต้ฐานเนี่ยจะมีปักโค้ดยสสนะคะ กับพระนามย่อยสประมาณนี้เลยนะคะ สวยเดิมมาก จมูกไม่บินนะคะ เม็ดพระศกติดชัดมากนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปเปิดกล่อง EP นี้นะคะ ก็สั้นมากเนาะเพราะว่าของมาสองเจ้าเนาะของมาถึง2เจ้าก็เลยเปิดเนี่ยแหละเปิดก่อนนะคะ จะได้เอาของเข้าบ้านเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้า FC คนไหนนะคะ ดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอดู EP หน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาถึงนะคะแล้วเดี๋ยวเบียร์จะเอามาเปิดกล่องลุ้นไปพร้อมๆกับพี่ๆอีกนะคะว่า จะเป็นพระอะไรเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมาก ได้2องค์ นะคะเป็นพระไพรีพินาศวัดบวรทั้งสององค์เลยเนาะจะมีเป็นเหรียญนะคะ ปี20อันนี้ก็น่าจะประมาณปี35แหละทุกคนโอเคไปละบ๊ายบายค่ะ